สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง การปลูกทุเรียนครับสำหรับคนที่ เงินทุนน้อยแต่มีสวนยางเยอะ จะทำยังไงครับผม วันนี้เรามีคำตอบครับ
สวัสดีครับท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลายไร่ขวัญใจ Channel ขอเสนอแนวทางการทำการเกษตรรุ่นใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปของเรากรุณากดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ต่อจากนี้รับชมคลิปเกษตรของเราได้เลยครับ
ในปัจจุบันการยางแห่งประเทศไทยเขาจะมีโครงการสำหรับปลูกพืชทดแทนยางพาราครับ สำหรับคนที่มีสวนยางเยอะครับ อาจจะคนงานกรีดไม่หมด หรือผลผลิตต่ำหรือยังไงก็ได้ยางอายุ 17 ปีขึ้นไปครับ ผมก็ไปติดต่อที่การยางแห่งประเทศไทยได้ครับผม ก็ไปขอเขาว่าขอเข้าร่วมโครงการครับปลูกพืชทดแทนโดยการตัดยางพาราทิ้งครับ ครับบริเวณนี้ที่ท่านเห็นก็เป็นสวนยางพาราครับที่เราจะตัดโค่นครับ เพื่อเข้าร่วมโครงการครับ โดยการติดต่อพ่อค้าเข้ามารับซื้อไม้ยางพารานะครับผม ในส่วนของตัวผมเองก็มียางพาราอยู่ทั้งหมด 47 ไร่ ผมก็ตัดออกไป 6 ไร่ 3 งานครับ ทีแรกแจ้งไป 7 ไร่ แต่วัดจริงได้ 6 ไร่ 3 งาน ก็แปลงที่ท่านเห็นนี้ก็เป็นสวนยางพาราเก่า ครับผม ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ริ่งหมดแล้วก็คือการตัดยางทิ้งไปจนหมด แล้วก็นำกล้าทุเรียนมาปลูก ครับ การจ่ายเงินของการยางแห่งประเทศไทยจะแบ่งจ่ายเป็น 3 ก้อนนะครับผม จากเงินทั้งหมดเลย เขาก็จะช่วยเหลือมา 1 ไร่ 16,000 บาทครับ ปัจจุบันนี้ ก็เขาจะให้เราปลูกก่อน พอเราปลูกเสร็จก็น่าจะสักประมาณ 2-3 เดือนครับ เขาจะดูว่าทุเรียนที่เราปลูกนี่ จะโอเคหรือเปล่า จะตายไหม จะรอดไหม หรือเป็นการปลูกเพื่อที่จะหวังเงินจากเขาครับ เขาก็จะทิ้งระยะเวลาหลังจากที่เราแจ้งปลูกเสร็จแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมี สมุดบันทึก สำหรับเราว่าของเราแจ้งไปกี่ไร่ ทำไปแล้วกี่ไร่ ระยะปลูกที่เขาให้ก็คือ8 คูณ 10 เมตรครับผม ส่วนเรื่องแนวของเราจะเอาแนวไหนก็ได้ครับ ขอให้อยู่ในระยะ8 คูณ 10 เมตรครับ แล้วก็ลงทุเรียนจริงๆครับ และสำหรับใครที่หวังว่าจะได้เงิน เป็นก้อนนะครับ ไม่ได้ครับ แบ่งจ่ายเป็น3งวดครับ ก็เคยคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขาอยู่ครับว่า เคยมีประเภทนี้ว่าอยากจะได้เงินก้อนใหญ่เลย ไม่ได้เขาก็ยกเลิกไปยกเลิกสิทธิ์ไปฮะ ก็เลยบอกเขาไปกู้ธนาคารครับถ้าอยากได้ก้อนใหญ่นะ <laughs> ตรงนี้เขาก็จะ ให้เรารู้ว่าเรา ทำจริงหรือเปล่าครับ ตรงนี้เราก็จะ ใช้ข้าวโพดครับ เป็นพืชหมุนเวียนในไร่เราก็คือ จะเป็นการคุมดินคุมหญ้าไปในตัวครับผม เราจะ พอเวลาข้าวโพดโตแล้วเนี่ยมันจะทำให้ดินเขายังมีความชุ่มชื้นครับ แล้วก็ <coughs> คุมหญ้าไปในตัวครับผม พี่เลี้ยงของผมในสวนนี้ก็ไม่มีครับ ไม่มีต้นกล้วยฮะ ก็ปลูกแบบไม่ต้องพรางแสงเลยครับ ต้นไหนอ่อนแอก็ปลูกใหม่ครับผม ก็ นี่ เราจะให้ดูกันฮะ ตรงนี้ก็ลงมาประมาณ 1 เดือนครับ ยอดเขาก็จะสมบูรณ์ครับ ก้านใบเขาก็จะอวบครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นต้นหมอนทอง อายุ1 ปีเศษ คือต้นเขาก็ พร้อมเต็มที่อะครับ นี่ก็เราจะปลูกเป็นรูปแบบวนภูเขา เดี๋ยวเราจะเอาโดรนมาถ่ายให้เห็นครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่พื้นราบแล้ว ถ่ายแบบ แนวเซลฟี่อย่างนี้ก็จะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ แล้วทุเรียนยังเล็กอยู่ ของผมก็จะลงผสมระหว่างต้นที่เสียบยอดมาแล้วหมอนทอง กับพื้นเมือง พื้นเมืองนี่ ปลูกเอาไว้เพราะว่ามันใช้ต้นทุนน้อยและทน ที่ต้องการแบบนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เดินระบบน้ำ เรายังไม่รีบครับระบบน้ำ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันก็โอเคอยู่ ไม่ถึงกับแรงมากแต่ก็ตกเรื่อยๆฮะ ทุเรียนกำลังชอบ ส่วนระบบน้ำเราจะไปลงอีกทีก็หักข้าวโพดเสร็จ พอหักข้าวโพดเคลียร์ป่าเสร็จปุ๊บเราก็จะลงระบบน้ำทันทีฮะ ไม่ต้องรีบ นี่เราก็อยู่ในหุบเขาครับ ที่ตรงนี้เป็นสปก.นะครับผม <laughs> ไม่ใช่บุกรุกที่ป่าไม้อะไร สำหรับใครที่ สนใจในโครงการครับ อยากจะมีสวนทุเรียนบ้างก็ เข้าไปติดต่อที่การยางแห่งประเทศไทยในพื้นที่ของตัวเองได้เลยครับผม อยู่จังหวัดไหนเข้าไปเลย เข้าไปติดต่อเขาเลยครับ แจ้งความประสงค์ได้ หรือจะเอาพืชเป็นปลูกเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ก็มีตัวเลือกให้อีกเยอะแยะเลยครับผม ก็การปลูกทุเรียนกับการยางแห่งประเทศไทยครับ สิ่งที่เราจะได้คือจากการโค่นยางนะครับ 1 อย่างที่1ก็คือว่าเราตัดยางแล้ว เราจะได้ค่าตัดยางครับผม แต่ต้องเจรจากับพ่อค้าหน่อยนะครับผม ก็จะอยู่ราวๆไร่ละยาง 17 ปีเนี่ยของผมได้อยู่ไร่ละ 7,000 ครับ ก็ถ้าโตกว่านี้ก็สัก 25 ปี 30 ปี ถ้ามันแก่แล้วต้นใหญ่ๆ ก็ราคาก็จะดีกว่านี้ครับผมขึ้นอยู่กับขนาดต้นด้วย เราก็จะได้1ละเงินกรีดยาง เอ้ยเงินตัดยาง 2 ได้จากการชดเชยจากกยท.ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าที่ของท่านเป็นที่ราบลุ่มนะครับ ก็ควรจะขุดตอยางทิ้ง เพราะว่าเชื้อรามันจะเยอะจากตอยางเก่าครับ แล้วควรจะทำเป็นโคกครับ กันน้ำขัง ตรงนี้เป็นที่ภูเขาครับผม ตอยางเราไม่ต้องขุดทิ้งครับ เพราะว่าปลูก ระยะถัดจากตอยางออกมาครับ ผมไม่ได้ปลูกชิดตอยาง แล้วก็เราฆ่าเชื้อราในดินครับ ตอยางไม่ต้องขุดโคกไม่ต้องยกครับผม ที่ภูเขานี่ก็จะทำง่ายหน่อยครับ นี่มันยังต้นเล็กอยู่ครับเลยยังดูไม่ชัดเจนครับผม6 ไร่ 3 งานครับ ครับผม แล้วก็พ่นปุ๋ยน้ำนาโนแมจิกครับผม 15 วันครั้งครับ ยอดใหม่ใบใหม่เข้ามาแล้วฮะ ลงดินได้1 เดือนครับผม อาการนี้ก็แสดงได้ว่าเขา ยังโอเคครับผม ไม่เป็น sunburn ด้วย เพราะว่า อาการที่เกิด sunburn ก็คือ ทุเรียนครับเขาอยู่ในร่มสแลนนะมาเป็นปีแล้วเราเอามาลง แบบลงปลูกทันทีเนี่ยมันจะเป็น sunburn กันเยอะ แล้วก็ควรจะพักเอาไว้ที่มันได้แดดสักครึ่งวันครึ่งเช้าครับสักสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ อย่างของผมก็ไปเอาต้นพันธุ์มาจากอุตรดิตถ์ครับผมก็ขนมาที่จังหวัดเลยก็ โอเคทุกต้นครับผมทางร้านเขาก็ทำให้ดีครับ ก็ห่ออย่างดีเป็นขนมต้มเลยมาถึงก็ นั่นแหละครับก็เรามาพักไว้ครับผม1 สัปดาห์แล้วก็ลงปลูกได้เลย ฮะ ตัดรากขดอะไรก็ท่านก็ศึกษาได้จากในคลิปใน YouTube ครับมีเยอะแยะครับผม ไม่ต้องถึงขนาดแหวกดินเข้าไปนะครับถ้ารากไม่ได้ขดเป็นแบบ ขดแบบวนวนหลายรอบนี่ไม่ต้องตัดครับผม เราจะตัดเฉพาะรากที่เขาขดวนหลายรอบก้นถุงครับไม่งั้นจะเกิดอาการนั่งแท่น ส่วนรากที่เพิ่งเริ่มงอเริ่มอะไรก็ยังไม่จำเป็นครับ ก็ยังไม่ต้องตัดก็ได้ครับผมก็ควรจะสตาร์เกิลจีครับกันฆ่าเชื้อราลงไปก้นหลุมหน่อย หรือใครพอมีเวลาก็ทำไตโคเดอร์มาฮะ สำหรับรากโคนอันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับเรื่องเชื้อราครับไตโคเดอร์มาเขาเป็นเชื้อราที่แข็งแรงกว่าเชื้อราทั่วไปครับ เขาก็จะไปไล่กินไล่กินครับผม ครับสำหรับคำถามที่ถามว่าทำไมถึงปลูกข้าวโพดใส่ในสวนทุเรียน ไม่เป็นอันตรายกันหรือ เวลาเราพ่นยาคุมครับก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบลากสายหรือไม่ก็เครื่องที่เป็นแบบใช้น้ำมันระบบน้ำมันตรงนี้เขาก็จะแรงครับมันก็จะฟุ้งกระจายครับสำหรับพ่นยาคุมก็จะโดนทุเรียนตาย ตรงนี้เราก็พ่นเก็บหญ้าไปเรียบร้อยแต่ว่าใช้เครื่องพ่นที่เป็นแบตเตอรี่ครับ เป็นถังพ่นแบตเตอรี่ก็ชาวสวนก็คงเข้าใจกันนะ <laughs> ก็พ่นเข้าไปครับ ก็พยายามกดต่ำๆครับบริเวณโคนต้นทุเรียนครับอย่าให้มันฟุ้งกระจายครับผม นี่ก็ได้ผลครับก็ไม่โดนทุเรียนตายครับ ส่วนข้าวโพดนี้ก็ ถ้าผลผลิตดีๆก็1ไร่ก็อยู่ราวๆ10,000 บาทครับผม ก็มันสามารถเป็นเงิน สนับสนุนในการดูแลทุเรียนของท่านต่อไปครับ ถ้าเราจะไปแบบว่า หาเงินมาลงก็บางคนก็ทุนน้อยแต่อยากทำอะครับ อยากเริ่มทำไงก็มีวิธีนี้แหละ ถ้าท่านมัวแต่รอเงินก้อนเงินก้อนท่านไม่ได้ทำสักทีครับ ค่อยๆทำไปครับ เราจะได้ไม่เสียโอกาสฮะ นี่ก็เป็นข้าวโพดไปหมดเลยครับในสวนทุเรียนฮะ เดี๋ยวพอข้าวโพดโตสักหน่อย แล้วเป็นช่วงปลายฝนข้าวโพดก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียนครับในการคุมโคนครับทำให้ดินชื้นอยู่ฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ